สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ ค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยบุญญาภาในช่องบุญญาภาชาแนลนะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ ข่อยสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ วิธีการตัดฟืนตัดไม้ในประเทศสวีเดนนะคะ โดยใช้เครื่องจักรตัดนะคะ ค่ะ ตามมาชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ตัดฟืนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอปล่อยให้ฟืนแห้ง จั่งค่อยสิเก็บเข้าไปไว้ในโรงเก็บฟืนนะคะ ค่ะมื้อนี้นะคะสิฉลองพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วตัดฟืนแล้วนะคะ ก็เลยซื้อกั้งกับกุ้งนะคะ กุ้งฝรั่งนี่เป็นหัวโตๆนะคะ <laughs> อันนี้เป็นกั้งนะคะ แต่ว่าเขาต้มสุกแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ข่อยก็สิกินเมี่ยงนะคะเฮ็ดน้ำพริกตำเมี่ยงนะคะ กินเมี่ยง กับผักอยู่สวนน้อยนะคะ แล้วก็มีผลไม้นิดหน่อย แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลากินเมี่ยงบ่เป็นก็ให้เลากินกับใส่มายองเนสนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะเมนูมื้อนี้นะคะ ฉลองตัดฟืนแล้วนะคะ
Ja, nu ska vi äta kräftor.
ค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ฉลองพ่อใหญ่ฝรั่งเลาตัดฟืนแล้วนะคะ มาค่ะมากินเมี่ยงนำข่อยนะคะ มาค่ะพี่น้อง โอเค början det här nu. Äta.
What is two?
For a score.
Jaha.
กั้งนี่ก็กินยากมันเปียกแข็ง แต่ว่าที่กินแบบเมี่ยงนะคะสิห่อ พ่อใหญ่แล้วกินกับมายองเนสเค็ม
Nej, vad stor. Mm. Vad små. Mm.
อ๋อ Titta jagนะคะใส่อันผักสะระแหน่นะคะ แล้วก็ผักอีตูนำนี่ผักอีตูผักสะระแหน่ใส่เบิดเด้อค่ะเนี่ยผักหอมพร้อม นี่นะคะ แล้วก็ขนมเส้นนะคะใส่ขนมเส้น แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนะคะนี่ค่ะพี่น้องแซ่บค่ะพี่น้อง มาเลยค่ะมามาคุณยายปอกข้างในอย่างอันเนาะ
Mm. Very small.
เราเยอะแต่เด็ก
De är small.
เนาะ
Inga problem.
มายองเนส
Mm.
โอ้แซ่บคักแซ่บแน่ มื้อใหม่สิไปซื้อปลานิลมานึ่งเฮ็ดเมี่ยงกินเมี่ยง Så มาแน่ๆแล้วก็ใกล้สิเบิดแล้ว ไปซื้อ
They don't have it Thailand.
อ่ะ
This.
เดี๋ยว
They don't have it Thailand.
Vilken?
Kräftor.
Ja, det här. แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ พี่น้องมาเด้อค่ะมา กั้งก็มีแต่ตัวกับตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ตัวน้อย ค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนตัดฟืนเองนะคะ แต่ว่ากะทุ่นแรงก็ใส่เครื่องจักรตัดนะคะ ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเราเฮ็ดเอาเองนะคะ แต่ว่าเครื่องจักรยืมของลูกชายมานะคะ
Mm.
ค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนอกนะคะอีหยังก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมรับฟังคลิปของข่อยมาโดยตลอดนะคะ ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.